สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อคำนวณภาษีคริปโตแบบไหนดี อี พี สามครับ หลังจากที่ผมได้ลงคลิปอ่า อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไปแล้วว่าอ่าแบบไหนที่เราเสียภาษีคริปโตบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อขายในเรื่องของการที่เราเป็น AirDrop หรือจากอ่ารางวัลต่างๆนะครับ เรามาดูรายละเอียดย้อนหลังในคลิปก่อนๆดูได้ แต่เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูในเรื่องของการคำนวณภาษีว่าแบบไหนเนี่ยจะทำให้ต้นทุนในการคำนวณในการยื่นภาษีเนี่ยถูกกว่านะครับเผื่อลองไปปรับใช้และเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในส่วนของคราวที่แล้วที่เราพูดคุยกันก็คือ จะเป็นในเรื่องของว่าภาษีหากหน้าที่จ่ายมีเท่าไหร่ แล้วก็รายได้เท่าไหร่เสียภาษีใช่ไหมส่วนครั้งเนี้ยในเรื่องของตัว แวต เนี่ยข้อดีคือตอนนี้หลังได้รับการยกเว้นภาษีอยู่โอเค แวต ตัวนี้จะไม่ได้พูดถึง ทีนี้มาดูไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือวิธีการคำนวณนะครับ มีด้วยกันอยู่สองแบบนะครับ ก็คือ first in first out หรือเราเรียกว่า FIFO first in first out หรือ FIFO เนี่ยก็คือเป็นการคำนวณแบบเข้าก่อนออกก่อนนะครับ เป็นการคำนวณต้นทุนตามมูลค่าของเหรียญสกุลเดียวกันที่ซื้อมาเรียงตามลำดับไปจากการซื้ออ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าใน A เนี่ยซื้อเหรียญ X มาหนึ่งเหรียญราคาหนึ่งร้อยบาท ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ก็ซื้อเหรียญเดิมนะเพิ่มอีกหนึ่งอีกหนึ่งเหรียญเนี่ยในราคาสองร้อยบาทนะครับเท่ากับมีสองเหรียญแล้ว ทีนี้วิธีการคำนวณก็คือถ้าจะถ้าเกิดขายครั้งแรกเนี่ยก็ต้องใช้ราคาของเหรียญที่ซื้อมาก่อนก็คือหนึ่งร้อยบาท ถ้าขายครั้งที่สองก็เอาในราคาของเหรียญสองร้อยบาทมาคำนวณอาจจะผมเขียนตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าใน A เราซื้อเหรียญนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยบาทมานะครับ ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปอีกหนึ่งวัน ซื้อเหรียญเดิมมาในราคาสองร้อยบาท แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งซื้อในราคาสองร้อยบาทเท่าเดิม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาทผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยบาทก็ได้ ทีนี้เขาขายนะครับ ผ่านมาแล้วตรงนี้เขาเกิดกดขายนะครับ เวลาระบบจะคำนวณเนี่ยเขาก็จะคำนวณจากอ่าเหรียญแรกสมมติว่าขายตรงนี้ในราคาที่ราคาขายกดขายไปราคาสามร้อยบาทผมแยกเอาแค่ตรงนี้ก่อนสองร้อยบาท แล้วกดขายครั้งหนึ่งถ้าเกิดขายทีละเหรียญนะ ตรงนี้ก็จะคำนวณคำนวณจากอ่าครั้งแรกอ่าตามเหรียญของใครของมันนะครับ สมมติว่าขายหนึ่งเหรียญเอาตรงนี้มาคิดขายหนึ่งเหรียญตรงนี้ก็เอามาคิดระบบจะค่อยๆไล่มา เพราะฉะนั้นวิธีนี้ต้องต้องจำได้ว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยซื้อต้นทุนไว้เท่าไหร่บ้าง ส่วนอันเนี้ยสมมติว่าครั้งที่สองครั้งที่สองในราคาขายในราคาสามร้อยบาท ครั้งที่สามก็ขายได้ในราคาสามร้อยบาท ครั้งที่สี่ขายได้ในราคาสองร้อยบาทอ่ะเอามาลบกัน อันนี้ก็คือกำไรที่เราได้ก็คือหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ครั้งที่สองกำไรที่เราได้คือหนึ่งร้อยบาท ครั้งที่สามที่เราได้ก็คือหนึ่งร้อยบาท ครั้งที่สี่ที่เราได้ก็คือหนึ่งร้อยบาท อ่ะเท่ากับว่าถ้าเราขายทั้งหมดสี่เหรียญเลยเนี่ย เราจะเสียภาษีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ร้อย สี่ร้อยบาทคูณด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือจำนวนภาษีที่เราไปคำนวณในการเสีย ไม่ว่าเราจะขายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ย ระบบมันจะคำนวณแยกเหรียญแต่ละครั้งมาให้ เกิดขายในราคาที่เท่าไหร่มันก็จะไปเอาเหรียญแรกมาคิด อ่ะครั้งที่หนึ่งสมมติว่าขายพร้อมกันเลยสองเหรียญก็จะเอาเหรียญที่หนึ่งกับเหรียญที่สองมาคิดอ่ะแบบนี้ หรือขายอีกสองเหรียญต่อมาก็จะเอาเหรียญนี้มาคิด ระบบมันจะไล่เป็นแบบนี้ ทีนี้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เราจะเรียกว่า moving average cost นะครับ เป็นการคิดแบบต้นทุนเฉลี่ย ซึ่งถ้าเป็นแบบแบบแรกเนี่ย มันจะเหมาะกับคนที่ถือเหรียญแบบซื้อมาแล้ว เน้นถือเป็นเล่นรอบอะเล่นรอบก็คือซื้อครั้งเดียวแล้วถือหรืออาจจะเต็มที่แค่สองไม้ เพราะว่าระบบจะคำนวณภาษีได้ถูกกว่านะครับ คิดแค่ถือรันเน้นถือรัน ไม่ได้เน้นแบบถือแบบเทรดเก็งกำไรบ่อยๆ ถ้าเป็นแบบแรกเนี่ย ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบเน้นถือยาว ถือเล่นรอบนะครับ ก็จะแนะนำให้เป็น first in first out หรือ FIFO แต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูแบบที่สองนะครับ จะเหมาะกับคนที่ชอบเข้าเหรียญเดิมหลายๆไม้ เช่นเข้า Bitcoin หลายๆไม้ เข้า Ethereum หลายๆไม้นะครับ แบบที่สองจะคำนวณภาษีแล้วเสียภาษีถูกกว่านะครับ Moving Average Cost เนี่ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นคิดการเป็นคิดเป็นต้นทุนเฉลี่ย ก็คือสมมติว่าตัวอย่างเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเขาซื้อมาที่อ่าครั้งที่หนึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ซื้อมาที่อ่าหนึ่งร้อยนะครับ ครั้งที่สองซื้อมาที่สองร้อยครั้งที่สามซื้อมาที่สองร้อยครั้งที่สี่ซื้อมาที่หนึ่งร้อยทีนี้พอเขาขายในราคาที่เท่ากันนะ ครั้งแรกขายได้สองร้อยครั้งที่สองขายออกมาสามร้อยอันนี้กดขายในจำนวนครั้งที่เท่ากันนะ ครั้งที่สี่ขายมาในจำนวนสามร้อยเหมือนกันนะครับ ครั้งที่ห้านะครับ กดขายมาเหมือนกันอยู่ที่สองร้อยอันนี้กรณีถ้าเกิดว่าทยอยขายทีละไม้นะ แบบแบบที่สองมันก็จะถูกกว่า เพราะว่านี่อะไรครับ อันนี้ก็จะเหลือหนึ่งร้อยอันนี้ก็จะเหลือหนึ่งร้อยอันนี้ก็จะเหลือหนึ่งร้อยตรงนี้ก็จะเหลือหนึ่งร้อยรวมกันเป็นสี่ร้อยเท่ากัน แต่ว่ามันจะถูกหารด้วยจำนวนครั้งก็คือสี่ ก็จะเหลือแค่เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมจะเห็นว่า จะเสียภาษีถูกกว่า เวลาที่เราถ้าใช้ moving average cost เห็นไหมซื้อหลายไม้แล้วขายจำนวนไม้แบบเป็นครั้งๆหรือถ้าขายสองครั้ง ก็ยังน่าจะยังถูกกว่าเพราะเอาสองร้อยมาหาร อ่าเอาสองร้อยมาหารสองก็เหลือแค่หนึ่งร้อยก็ยังถูกกว่าสองร้อย คิดแยกเพราะนี้มันจะคิดแยกเป็นของต้นทุนของใครของมันมันจะเหมาะกับ คนที่เน้นถือยาว นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นแบบแบบแรก FIFO ถ้าเกิดขายไม้เดียวเลยเนี่ย ขายไม้เดียวเลย อ่ามันจะคิดไม่ได้เพราะว่ามันจะคิดแยกกันเพราะฉะนั้น อ่าลองไปดูว่าของเราเนี่ยเหมาะกับแบบไหนนะครับเป็นตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับว่า moving average cost ก็เหมาะคนที่ชอบถือเหรียญเดิมเหรียญเดียวเนี่ยซื้อซ้ำหลายไม้แบบเนี้ยผมมองว่าต้นทุนน่าจะถูกกว่าในการเสียภาษีแต่ถ้าเกิดว่าเน้นถือยาวเล่นรอบ ก็แบบแรกก็จะถูกกว่า นะครับแบบ FIFO ก็จะถูกกว่า ประมาณนี้ทีนี้ในส่วนของวิธีการยื่นขั้นตอนการยื่นภาษีก็คือเข้าสู่เว็บไซต์ของสรรพากร นะครับเลือกไปที่การยื่นแบบออนไลน์ ไปที่หัวข้อดอกเบี้ยเงินปันผลบริษัทต่างประเทศประโยชน์อื่นใดจากคริปโตเคอเรนซีมาตรา สี่สิบวงเล็บสี่อ่ะลองไปหาดูแล้วก็กรอกข้อมูลตามภาษีที่ผมให้คำนวณเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับแล้วก็การหักค่าใช้จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้แล้วก็ยื่นเข้าไปในแบบฟอร์ม ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการยื่นภาษี ของคริปโตเคอเรนซีนะครับรายละเอียดของการยื่นนะสรุปก็คือไม่ว่าเราจะเทรดหรือว่าเป็นเรื่องของ DeFi AirDrop หรือการขุดเนี่ยก็จะมีการยื่นภาษีหรือวิธีการคำนวณแตกต่างกันไปหรืออาจจะมีเงื่อนไขบางบางตัวที่อาจจะมีส่วนหักค่าใช้จ่ายไม่หักค่าใช้จ่ายในเรื่องของโบรกไทยโบรกนอกเนี่ย อ่ะลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆดูได้ นะครับว่า แบบไหนจะทำให้เราประหยัดภาษีมากกว่ากัน นะครับอันนี้สรุปสุดท้ายข้อมูลเครดิตก็ขอบคุณคุณนนทชัย นะครับประมาณนี้ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆเพื่อนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ